สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้พบกันที่ห้าแยกโนนไฮครับ มาส่งลิงน้อยครับ เจี๊ยกเจี๊ยก กินข้าวกับลาบซีพีครับ ลาบไก่ซีพี
ลาบหมูเหรอ
โอ้ ลาบหมูซีพี
บ่แม่นลาบไก่ มันคือลาบไก่อะ
รสชาติเป็นจั่งใด
น่ะ อ้ายเบิ่งลาบไก่
รสชาติมันแบบคือลาบ
คือลาบไก่อะ
อ๋อ เปิดออกมาหอมห่วยห่วยอยู่ เป็นตากินอยู่ ร้านค้าร้านขายของชำคงจะเจ๊งกันไประนาวครับ เพราะว่ามีเซเว่น มีซีพี แล้วก็มีโลตัสแมคโครฮะ เป็นของเสี่ยเจริญ จักแม่นบ่แม่นนะ เอ๊ะ บ่แม่นเสี่ยเจริญติ เสี่ยเจริญนี่ต้องเป็นกระทิงแดง อันนี้ต้องเป็นพ่อใหญ่ธนินทร์ปานใด ธนินทร์ เจียรวนนท์ เจ้าของซีพี เซเว่น โลตัส แมคโคร ของประเทศไทยแล้วฮะตอนนี้